เริ่มได้ โบนัสปีนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละคนว่าคีบได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย
ขอบคุณนะคะ
หมดเวลาแล้ว พอได้
เฮ้ย ทำไมได้แค่นี้อะ
โห ฉันเก่งจังเลยอะ ได้เงินเต็มกะละมังเลย
ทำไมฉันถึงได้ซวยขนาดนี้นะ โบนัสปีนี้ โธ่
เสียใจด้วยนะแพม ไว้ปีหน้าเอาใหม่ละกันเนาะ
เอาละ เอาละ แยกย้ายไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ
เจอกันที่ห้องน้ำนะคะ
ก็จะจัดให้เต็มคาราเบลเลยมึง ไปเร็ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เลย
นั่นมันผู้จัดการโอ๊ตนี่ พาพนักงานใหม่เข้าห้องน้ำทำไม
รีบบอกสิ เร็วๆ
เฮ้ย นั่นมันเสื้อชั้นในไม่ใช่เหรอ หรือว่า ทำผิดกฎบริษัทแบบนี้ เตรียมเจอได้เลย รับไม่ได้ เอาแพม ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปทำงานตอนนี้แหละค่ะ
หยุด
บอสมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ บอกฉันมาเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ถ้าไม่บอก งั้นเธอก็ไปเก็บกระเป๋าแล้วออกไปซะ
คือ วันนี้ ผู้จัดการเขาแจกโบนัสรายปีอะค่ะ แล้วหนูได้แค่790เอง แต่มันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกนะคะ มันเป็นความผิดของหนูเองที่หนูคีบไม่ได้เยอะ ฟ้าเขาเก่งเขาก็เลยคีบได้เยอะ
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมต้องคีบเงินด้วย
คุณอดเขาให้ปิดตาเล่นเกม ใครคีบได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะ
ฮะ จะทำแบบนี้ได้ไง
อ้าว เกมนี้ไม่ใช่บอสสั่งมาเหรอคะ
จะสั่งให้ทำแบบนี้ทำไม ฉันบอกให้โอ๊ต เอาเงินมาแบ่งให้เธอกับฟ้าเท่าๆกัน แล้วฟ้ากับผู้จัดการโอ๊ตเนี่ย เขาสนิทกันมากแค่ไหน บอกมาเถอะ
ก็พอสมควรนะคะ
ว่าแล้วเชียว เอาละ เธอไปได้ละ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ส่วนเธอ ก็ไม่ต้องเสียใจนะ
ค่ะ
แหม เพิ่งห่างกันเมื่อกี้เอง คิดถึงพี่อีกแล้วเหรอถึงได้มาหาถึงที่ห้องทำงานเลย หรือว่าเงินโบนัสที่ให้ไปไม่พอใช้ ดูสิ ยังลืมกางเกงในไว้อีกด้วย ขอจัดอีกสักรอบแล้วกัน
ใช่ ยังไม่พอ เพราะยังมีเรื่องต้องเช็คบิลอีกเยอะเลย
คุณเล็กเองเหรอครับ ผมนึกว่าใครสิ
นึกว่าใคร คนนี้เหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับคุณเล็ก
หยุดโกหก และปั้นหน้าใส่ฉันได้ละ เรายังมีเรื่องต้องเคลียร์กันอีกเยอะเลย เรื่องที่หนึ่ง ที่แกแอบคบกับพนักงานในบริษัทเรา รู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎ ส่วนเรื่องที่สอง ยักยอกเงินบริษัทมาตลอดทั้งปี และเรื่องที่สาม แจกเงินโบนัสให้พนักงานไม่ครบ มีอะไรจะแก้ตัวไหม
คุณเล็กครับผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วเดี๋ยวผมคืนให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
ฉันว่านายคงได้สารภาพอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ใช่กับฉัน
ไม่คุณเล็กอย่าจับผมเลยนะครับ
เอาตัวไปเลยครับ
คุณเล็กคุณเล็กคุณเล็กครับ
ส่วนเธอฟ้า คืนเงินมาซะ และออกไปจากบริษัทฉันซะ
คุณเล็กคะให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
คุณเล็กคะ อย่าไล่ฟ้าเขาออกเลยนะคะ
ทุกที่มันมีกฎระเบียบ แต่ถ้าทำผิด ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เชิญ อ๋อ นี่ของเธอ